สวัสดีค่ะแม่ใหญ่แอ้กบ้านสวนนะคะ พาผู้ชมมาชมนี่จะอวดนะคะ ชายชนใบแรกของแม่ใหญ่แอ้กบ้านสวน ใบแรกมาก็ไฟแดงแล้ว เห็นไหมคะผู้ชมคะ เสียงรถดังหน่อยนะคะ เนื่องจากว่ามันอยู่ไกลถนน <laughs> เวลาแม่ใหญ่แอ๊กถ่ายภาพทีไรเนี่ย เสียงดังดังรถวิ่งผ่าน อันนี้เอามาให้ชมนะคะ นี่ก็ออกยอดมาแล้วนะคะ ตื่นเต้นว่าจะถ่ายภาพให้ดูหลายวันแล้วล่ะ ออกเร็วมากนะคะ ประมาณเดือนหนึ่งได้มั้งเนี่ย เคยทำคลิปให้ดูอยู่ ผ่าหัวบอนสีชายชนนะคะ ไปดูย้อนหลังได้ นี่ก็กำลังจะออกยอดแหลมๆมาแล้ว <laughs> นี่ชอบชอบชอบ จะได้บอนสีเยอะแล้วเนี่ย ให้ดูว่าแม่ใหญ่แอ๊กที่เคยเพาะแบบไม่ง่ายเพาะธรรมชาตินะคะ อันนี้ก็เพาะไว้เอาหัวมาลง ผ่าซี่ แงะงัดเอาหน่อเอาเล็กๆน้อยๆที่มันแตกมันหักเอามาวางมา ฝากไว้แถวนี้นะคะ ก็ออกหมดนะเนี่ย อยู่ในนี้มีหลายสายพันธุ์รวมกัน มันจะเป็นเศษหัวบอนที่เหลือ แล้วก็มาปลูกไว้ลงในกระถางยางรถยนต์ แดดร้อยฝนร้อยนะ อันนี้ปุ๋ยคอก <laughs> แม่ใหญ่เอามาใส่เมื่อวานที่ทำคลิปให้ดูนั่นแหละ ใส่ทั่วทั้งสวนเลยเมื่อวานเนี่ย นี่ก็อยู่ในพื้นดินนะคะ เอาลงแปลงไว้ปลูกรอบๆต้นผักหวานป่าเนี่ย กำลังกัดสีแล้วค่ะ นี่ ต้นผักหวานป่ายังเล็กอยู่ยังไม่โตนะคะ อายุได้แค่ปีเดียว พี่เลี้ยงล้อมรอบเต็มไปหมดเลย <laughs> ไม่รู้ใครจะเลี้ยงใคร <laughs> ระหว่างผักหวานป่ากับบอนสี กำลังกัดสีมาป้ายสีมาเลยนะคะ แม่ใหญ่ชอบแถวนี้เป็นพืชที่กินได้บ้าง ไม่ได้บ้างอยู่รวมกันนะคะ นี่พริกกำลังสวยเลยนะ ตัวเองก็ปลูกพริกสวยๆแม่ใหญ่ก็ลองปลูกลองดูตัวเองปลูกก็ได้กินเนี่ย เมื่อก่อนซื้อเขา <laughs> ดกมากเลยนะคะ ไม่ค่อยมีเชื้อราไม่ค่อยเป็นแมลง ก็ใช้สูตรเดียวกันปลูกทั้งกินได้และไม่ได้นะคะ ทั้งพืชผักทั่วไป เนี่ยใส่ปุ๋ยคอกเมื่อวานเนี่ย ทำคลิปให้ดูอยู่นะคะ เมื่อวานใส่ปุ๋ยอะไรที่โตเร็วอะ ก็ใส่นิดๆจางๆบางๆไป นี่ ชอบนะพริกต้นนี้ดกมากเลยอยู่ใกล้เนี่ยผักหวานป่า เป็นระยะระยะอยู่นะคะแล้วเปิดให้ดูเนี่ย ปีกว่าๆกำลังจะ2 ปีเต็ม พอหมดหน้าฝนเข้าหน้าหนาวนี่ก็2 ปีเต็มแล้วเนี่ย ปลูกด้วยเมล็ดค่ะ นี่ โน่น ให้ดูไกลๆอันนี้ไกลไกลนะไกลกล้องเนี่ยมาดูเนี่ยมาดูใกล้ๆตัวเนี้ย เมล็ดบอนสีนะคะ ฝักแตกแล้ว แม่ใหญ่แอ๊ก ผสมเองนะคะเนี่ยพัฒนา <laughs> พัฒนาจน ติดฝักแล้ว แตกละ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะมาเก็บนะคะเอาไปเพาะต่อ นี่ให้ดู ใบเขานี่ไงลายต้นแม่ สีมาสวยป้ายสวยเลยนะคะ เดี๋ยวจะได้มาเก็บไปเพาะต่อวิธีเพาะก็ง่ายๆนะแม่ใหญ่แอ๊กเอาไปคลุกทรายเพราะว่าจะเพาะเอง นี่ อันนี้ดอกที่2สีสันสวยมากเลยนะคะใสดาร์กเข้มๆ <laughs> นี่ใบนี้นะคะสะท้อนแสงสวยมากเลยนะคะบอนสี พวกนี้เป็นกลุ่มนี้เป็นลูกไม้ เดี๋ยวให้ดูบอนสีที่มันโตเร็วเห็นไหม โตเร็วมากเลยนะคะเลี้ยงในน้ำใช้กระถางบัวเลี้ยงสูงมากเลยเนี่ย เห็นไหมก้านยาวชะลูด แต่กอแล้วนะ หน่อมาเพียบเลย เลี้ยงในน้ำใครชอบก็ลองทำดูนะคะแม่ใหญ่แอ๊กลาละสวัสดีค่ะ